ผู้โดยสารบนชานชาลาที่สองโปรดฟัง เทวีเจ้าหานจากสุจานครไม่ต้องการโดยสารกับรถไฟคันไหนขอให้ทุกคนทราบว่ารถไฟคันไหนที่เทวีเจ้าหานอยู่รถไฟคันนั้นจะไม่ออกเดินทางในคืนนี้ ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ รถไฟคันนั้นจะไม่ออกเดินทางอย่างแน่นอนครับ
เฮ้ยใครคือเทวีเจ้าหานกันล่ะฮะ
อะไรกันเนี่ยมีอะไร
เธอใครกันน่ะ
ถามคนอื่นดูสิใครกันนะใคร
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
เธอชื่ออะไรอ่ะฮะบอกหน่อยสิเฮ้ยแล้วใครกันอ่ะ
อะไรเนี่ยจะไปหาลูกเมียก็ไม่ได้ไป
ใครคือเทวีเจ้าหานบอกหน่อยสิไปถามทุกคนเลยใครกันอ่ะ
โอ้ยทำไงดี
ฉันเองล่ะค่ะ
เทวีเจ้าหาน
อ้าว
เทวีเจ้าหาน
คนไหน โอ้โหไหนดูตามเสียงดูสิโอ้โหเสื้อเหลือง
โธ่ แล้วจะรออะไรอยู่เราเขาประกาศชื่อเธอน่ะ ลงจากรถไปสักทีสินี่มันก็สายแล้วนะใช่
จริงด้วยจริงจริง
ใช่ใช่
คุณลงไปสักทีสิพรุ่งนี้ผมมีสอบเนอะ
ฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะลงค่ะแต่ว่าฟังฉันก่อนนะคะ คนที่ประกาศก็คือ นักเลงแห่งสุจานครค่ะ เขาชื่อว่าอธิราชราชวัฒน์ ถ้าฉันลงแล้วก็เขาจะต้องจับตัวฉันเขาอยากจะแต่งงานกับฉันโดยที่ฉันไม่ยินยอมนะลองคิดดูสิคะ ถ้าฉันเป็นลูกสาวของคุณเนี่ยคุณจะทำยังไงฮะได้โปรดเถอะเข้าใจฉันด้วย โอเค ถ้าพวกคุณอยากให้ฉันลงฉันลงก็ได้ ฉันจะลงเดี๋ยวนี้
คุณครับ เดี๋ยวก่อน นักเลงกำลังตามล่าเธอเขาบังคับเธอแต่งงานฉันจะไม่ยอมหรอกนะฉันจะปกป้องเธอเดี๋ยวเธอจะโดนทำร้ายพวกเรามาช่วยกันเถอะ มาสิคิดว่าไงถ้ามันเกิดกับลูกสาวของพวกคุณล่ะ
ใช่ใช่เราต้องช่วยเธอนะ
ใช่ใช่
ช่วย
เราจะ
เราต้องช่วย
เธอ
ช่วยใช่มาช่วย
เธอนะ
ใช่ใช่
เธอกันใช่แล้วเรา
เราต้องช่วยเธอ
ใช่มาช่วย
ช่วยเธอเองนะ
ใช่
กันใช่ใช่
เราจะช่วยเธอใช่
มาช่วยเธอกัน
ช่วยเธอใช่
ใช่เราช่วยเอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
มาเถอะลงไปกัน
โอ้ย
เฮ้ยไม่น่าขึ้นมาเลยอ่ะบนรถคันนี้เนี่ย
โอ้ ย โอ้ย
มาเถอะวันนี้ไม่ได้กลับบ้านแน่เร็ว
โอ้ ย
ลงเถอะไปเร็วเข้า
โอ้ เดี๋ยวนะคะ ไม่ต้องไปแล้วค่ะนั่งเถอะค่ะ
เราจะซวยอ่ะก็เพราะเธอนั่นแหละรู้ไหมฉันอ่ะต้องพาภรรยากลับบ้านด้วยพ่อที่กำลังจะตายอ่ะจะได้เห็นหน้าหลานอ่ะแต่ว่า เขาอ่ะคงจะไม่ได้เห็นนั่นแหละแบบเนี้ย เธออยู่ในเมืองมีการศึกษาทุกคนเข้าข้างเธอทั้งนั้นแต่ว่าไม่มีใครเข้าใจเราหรอก ใช่ไหม มาเถอะไปกันเร็วลง
เดี๋ยวก่อนนะคะ มันเป็นเรื่องของฉันและฉันต้องสู้ด้วยตัวเอง ฉันต้องขอขอบคุณทุกคนที่หวังดีนะคะ
เทวี ทำอะไร
หนูจะโทรไปแจ้งวิทยาลัยค่ะ
บ้าหรือไงทำไมไม่ไปเดลีไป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 
คุณอาคะไม่มีประโยชน์หรอกอย่ารบกวนคนอื่นเพราะอธิราชคนเดียวเลยค่ะรีบไปเถอะ
เทวีเจ้าหาน จำฉันได้ใช่ไหม เยี่ยมไปเลย ดี ถ้าอย่างนั้น เข้าเรื่องกันเถอะ ไม่ว่าจะรถไฟ หรือว่าเครื่องบินเธอก็ไม่มีทางหนีฉันไปไหนได้แล้วล่ะนะรู้หรือเปล่า คิดว่าไงล่ะ โอ้เธอคงคิดว่าหืม จะวิ่งหนีไปเฉยๆโดยที่ฉันไม่ทันสังเกตอย่างนั้นสินะจริงไหม ไม่ อ่าเพราะว่าในเมืองนี้ ไม่มีสักคนเลยที่ ไม่รักฉัน
ไม่ใช่หรอกเพราะกลัวต่างหาก
เหมือนกันนั่นแหละนะ คนที่รักเธอย่อมกลัวเธอ มันเป็นเรื่องจริง
นี่คุณคิดว่าหยุดรถไฟไว้ได้แล้วจะห้ามฉันได้อย่างนั้นน่ะเหรอ
เทวีพรหมลิขิตอยู่ตรงหน้าเธอนะ แค่ห้าก้าว และอีกเพียงแค่ห้าวันแล้วเธอก็จะเป็นภรรยา ของฉันคนนี้แหละ
รถไฟจะไปแล้วมาเถอะ
ไม่ไปหรอก มันจะไม่ออก จนกว่าพวกเธอสองคน จะออกจากที่นี่ ฮ่าภาระที่รักมาตรงนี้สิมานี่มามาไม่เข้าใจเหรอ เข้าใจหรือเปล่าเนี่ย หืม คุณเห็นผมตั้งแต่เด็ก จนวันนี้ ผมโตแล้ว คุณก็ยังไม่เข้าใจเลย เธอน่ะยังอ่อนหัด ไร้เดียงสา แต่เกิดอะไรขึ้นกับคุณล่ะหืม รถไฟแค่นี้เนี่ย ผมหยุดมันได้ด้วยมือเปล่าเลยล่ะนะ เผอิญว่ายายเนี่ยฉลาดเลยออกมาจากรถไฟเองเลยอยู่นิ่งๆนะ
นี่ทำอะไรเนี่ยนี่
อืม
นี่ทำอะไรของคุณ
ก็แค่ถ่ายรูปถ่ายรูปนะถ่ายรูป อืม เอาไปให้เพื่อนดู แล้วก็บอกว่า ฉันเป็นสามีของเธอซะสิ ทีนี้เราก็รู้จักกันแล้วแล้วก็จะแต่งงานกันอีกด้วย
คุณเหรอตลกนะ
ใช่ เธอบอกว่าเรายังไม่รู้จักกันเราเลยแต่งงานกันไม่ได้ไงล่ะ นี่ไง ภาพคู่เรา แล้วเราก็จะเป็นสามีภรรยากันหึ
ไปกันเถอะ
จะไปยังไงตอนนี้มันเพิ่งตีสี่ไม่มีแท็กซี่หรือว่าบัสให้ขึ้นหรอกเนอะ แย่แล้วสิ มาตั้งห้าสิบกิโล แต่ถ้าเธอขอเนี่ย ฉันไปส่งก็ได้นะ